9. มหาสาโรปมสูตร ว่าด้วย อุปมาด้วยแก่นไม้สูตรใหญ่ กิ่งและใบแห่งพรหมจรรย์ ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณภูเขาคิชกูฏเขตกรุงราชคฤห์ เมื่อพระเทวทัตจากไปแล้วไม่นาน ณที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคทรงปรารภพระเทวทัตได้รับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย กุลบุตรบางคนในโลกนี้มีศรัทธาออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตด้วยคิดว่า เราเป็นผู้ถูกชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกข์โทมนัสและอุปายาสครอบงำแล้ว ถูกความทุกข์ครอบงำมีความทุกข์อยู่เฉพาะหน้าแล้ว ทำอย่างไรการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะพึงมีได้ เขาบวชแล้วอย่างนั้นทำลาภสักการะและความสรรเสริญให้เกิดขึ้น เพราะลาภสักการะและความสรรเสริญนั้นเขาจึงปลื้มใจและมีความรู้สึกสมหวัง เพราะลาภสักการะและความสรรเสริญนั้นเขาจึงยกตนข่มผู้อื่นว่า เรามีลาภสักการะและความสรรเสริญส่วนภิกษุอื่นนอกนี้ไม่มีชื่อเสียงมีศักดิ์น้อย เพราะลาภสักการะและความสรรเสริญนั้นเขาจึงมัวเมาลืมตัวและประมาท เมื่อประมาทย่อมอยู่เป็นทุกข์ ภิกษุทั้งหลายบุรุษผู้ต้องการแก่นไม้เที่ยวเสาะแสวงหาแก่นไม้อยู่ เมื่อมีต้นไม้ใหญ่ซึ่งมีแก่นยืนต้นอยู่ กลับมองข้ามแก่นไม้กระพี้เปลือกและสะเก็ดไป เข้าใจกิ่งและใบว่าแก่นไม้ จึงตัดนำไป บุรุษผู้มีตาดีเห็นเขาแล้วจะพึงกล่าวอย่างนี้ว่า ท่านผู้นี้ไม่รู้จักแก่นไม้กระพี้เปลือกสะเก็ดกิ่งและใบ แท้จริงท่านผู้นี้ต้องการแก่นไม้เที่ยวเสาะแสวงหาแก่นไม้อยู่ เมื่อมีต้นไม้ใหญ่ซึ่งมีแก่นยืนต้นอยู่ กลับมองข้ามแก่นไม้กระพี้เปลือกและสะเก็ดไป เข้าใจกิ่งและใบว่าแก่นไม้จึงตัดนำไป อันหนึ่งกิจที่เขาจะต้องใช้แก่นไม้ทำจักไม่สำเร็จประโยชน์แก่เขา แม้ฉันใด กุลบุตรบางคนในโลกนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน มีศรัทธาออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตด้วยคิดว่า เราเป็นผู้ถูกชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกโทมนัสอุปายาสครอบงำแล้วถูกความทุกข์ครอบงำมีความทุกข์อยู่เฉพาะหน้าแล้ว ทำอย่างไรการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะพึงมีได้ เขาบวชแล้วอย่างนั้นทำลาภสักการะและความสรรเสริญนั้นให้เกิดขึ้น เพราะลาภสักการะและความสรรเสริญนั้นเขาจึงปลื้มใจและมีความรู้สึกสมหวัง เพราะลาภสักการะและความสรรเสริญนั้นเขาจึงยกตนข่มผู้อื่นว่า เรามีลาภสักการะและความสรรเสริญส่วนภิกษุอื่นนอกนี้ไม่มีชื่อเสียงมีศักดิ์น้อย เพราะลาภสักการะและความสรรเสริญนั้นเขาจึงมัวเมาลืมตัวและประมาท เมื่อประมาทย่อมอยู่เป็นทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนี้ตถาคตเรียกว่าผู้ยึดเอากิ่งและใบแห่งพรหมจรรย์และถึงความพอใจด้วยกิ่งและใบแห่งพรหมจรรย์นั้น สเกตแห่งพรหมจรรย์ ภิกษุทั้งหลาย กุลบุตรบางคนในโลกนี้มีศรัทธาออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตด้วยคิดว่า เราเป็นผู้ถูกชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกโทมนัสอุปายาสครอบงำแล้ว ถูกความทุกข์ครอบงำมีความทุกข์อยู่เฉพาะหน้าแล้ว ทำอย่างไรการทำที่สุดแห่งทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะพึงมีได้ เขาบวชแล้วอย่างนั้นทำลาภสักการะและความสรรเสริญให้เกิดขึ้น เพราะลาภสักการะและความสรรเสริญนั้นเขาจึงไม่ปลื้มใจและมีความรู้สึกยังไม่สมหวัง เพราะลาภสักการะและความสรรเสริญนั้นเขาจึงไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่น เพราะลาภสักการะและความสรรเสริญนั้นเขาจึงไม่มัวเมาไม่ลืมตัวและไม่ประมาท เมื่อไม่ประมาทย่อมทำความสมบูรณ์แห่งศีลให้สำเร็จ เพราะความสมบูรณ์แห่งศีลนั้นเขาจึงปลื้มใจและมีความรู้สึกสมหวังเพราะความสมบูรณ์แห่งศีลนั้นเขาจึงยกตนข่มผู้อื่นว่า เรามีศีลมีกัลยาณธรรมส่วนภิกษุอื่นนอกนี้เป็นผู้ทุศีลมีบาปธรรม เพราะความสมบูรณ์แห่งศีลนั้นเขาจึงมัวเมาลืมตัวและประมาท เมื่อประมาทย่อมอยู่เป็นทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย บุรุษผู้ต้องการแก่นไม้เที่ยวเสาะแสวงหาแก่นไม้อยู่ เมื่อมีต้นไม้ใหญ่ซึ่งมีแก่นยืนต้นอยู่กลับมองข้ามแก่นไม้กระพี้เปลือกไป เข้าใจสะเก็ดว่าแก่นไม้จึงถากนำไป บุรุษผู้มีตาดีเห็นเขาแล้วจะพึงกล่าวอย่างนี้ว่า ท่านผู้นี้ไม่รู้จักแก่นไม้กระพี้เปลือกสะเก็ดกิ่งและใบ แท้จริงท่านผู้นี้ต้องการแก่นไม้เที่ยวเสาะแสวงหาแก่นไม้อยู่ เมื่อมีต้นไม้ใหญ่ซึ่งมีแก่นยืนต้นอยู่กลับมองข้ามแก่นไม้กระพี้และเปลือกไป เข้าใจสะเก็ดว่าแก่นไม้จึงถากนำไป และกิจที่เขาจะต้องใช้แก่นไม้ทำจักไม่สำเร็จประโยชน์แก่เขาแม้ฉันใด กุลบุตรบางคนในโลกนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน มีศรัทธาออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตด้วยคิดว่า เราเป็นผู้ถูกชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกข์โทมนัสและอุปายาสครอบงำแล้วถูกความทุกข์ครอบงำมีความทุกข์อยู่เฉพาะหน้าแล้ว ทำอย่างไรการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะพึงมีได้ เขาบวชแล้วอย่างนั้นทำลาภสักการะและความสรรเสริญให้เกิดขึ้น เพราะลาภสักการะและความสรรเสริญนั้นเขาจึงไม่ปลื้มใจและมีความรู้สึกยังไม่สมหวัง เพราะลาภสักการะและความสรรเสริญนั้นเขาจึงไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่น เพราะลาภสักการะและความสรรเสริญนั้นเขาจึงไม่มัวเมาไม่ลืมตัวและไม่ประมาท เมื่อไม่ประมาทย่อมทำความสมบูรณ์แห่งศีลให้สำเร็จ เพราะความสมบูรณ์แห่งศีลนั้นเขาจึงมีความปลื้มใจและมีความรู้สึกสมหวัง เพราะความสมบูรณ์แห่งศีลนั้นเขาจึงยกตนข่มผู้อื่นว่า เรามีศีลมีกัลยาณธรรม ส่วนภิกษุอื่นนอกนี้เป็นผู้ทุศีลมีบาปธรรม เพราะความสมบูรณ์แห่งศีลนั้นเขาจึงมัวเมาลืมตัวและประมาท เมื่อประมาทแล้วย่อมอยู่เป็นทุกข์ ภิกษุทั้งหลายภิกษุนี้ตถาคตเรียกว่าผู้ยึดเอาสเกตแห่งพรหมจรรย์และถึงความพอใจด้วยสเกตแห่งพรหมจรรย์นั้น เปลือกแห่งพรหมจรรย์ ภิกษุทั้งหลาย กุลบุตรบางคนในโลกนี้มีศรัทธาออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตด้วยคิดว่า เราเป็นผู้ถูกชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกข์โทมนัสและอุปายาสครอบงำแล้ว ถูกความทุกข์ครอบงำมีความทุกข์อยู่เฉพาะหน้าแล้ว ทำอย่างไรการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะพึงมีได้ เขาบวชแล้วอย่างนั้นทำลาภสักการะและความสรรเสริญให้เกิดขึ้น เพราะลาภสักการะและความสรรเสริญนั้นเขาจึงไม่ปลื้มใจและมีความรู้สึกยังไม่สมหวัง เพราะลาภสักการะและความสรรเสริญนั้นเขาจึงไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่น เพราะลาภสักการะและความสรรเสริญนั้นเขาจึงไม่มัวเมาไม่ลืมตัวและไม่ประมาท เมื่อไม่ประมาทย่อมทำความสมบูรณ์แห่งศีลให้สำเร็จ เพราะความสมบูรณ์แห่งศีลนั้นเขาจึงปลื้มใจ แต่มีความรู้สึกยังไม่สมหวังเพราะความสมบูรณ์แห่งศีลนั้นเขาจึงไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่น เพราะความสมบูรณ์แห่งศีลนั้นเขาจึงไม่มัวเมาไม่ลืมตัวและไม่ประมาท เมื่อไม่ประมาทย่อมทำความสมบูรณ์แห่งสมาธิให้สำเร็จ เพราะความสมบูรณ์แห่งสมาธินั้นเขาจึงปลื้มใจและมีความรู้สึกสมหวัง เพราะความสมบูรณ์แห่งสมาธินั้นเขาจึงยกตนข่มผู้อื่นว่า เรามีจิตตั้งมั่นมีจิตมีอารมณ์แน่วแน่ ส่วนภิกษุอื่นนอกนี้มีจิตไม่ตั้งมั่นมีจิตแปรผัน เพราะความสมบูรณ์แห่งสมาธินั้นเขาจึงมัวเมาลืมตัวและประมาท เมื่อประมาทย่อมอยู่เป็นทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย บุรุษผู้ต้องการแก่นไม้เที่ยวเสาะแสวงหาแก่นไม้อยู่ เมื่อมีต้นไม้ใหญ่ซึ่งมีแก่นยืนต้นอยู่กลับมองข้ามแก่นไม้และกระพี้ไป เข้าใจเปลือกว่าแก่นไม้จึงถากนำไป บุรุษผู้มีตาดีเห็นเขาแล้วจะพึงกล่าวอย่างนี้ว่า ท่านผู้นี้ไม่รู้จักแก่นไม้กระพี้เปลือกสะเก็ดกิ่งและใบ แท้จริงท่านผู้นี้ต้องการแก่นไม้เที่ยวเสาะแสวงหาแก่นไม้อยู่ เมื่อมีต้นไม้ใหญ่ซึ่งมีแก่นยืนต้นอยู่ กลับมองข้ามแก่นไม้และกระพี้ไป เข้าใจเปลือกว่าแก่นไม้จึงถากนำไป และกิจที่เขาจะต้องใช้แก่นไม้ทำจักไม่สำเร็จประโยชน์แก่เขาแม้ฉันใด กุลบุตรบางคนในโลกนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน มีศรัทธาออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตด้วยคิดว่า เราเป็นผู้ถูกชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกข์โทมนัสและอุปายาสครอบงำแล้วถูกความทุกข์ครอบงำมีความทุกข์อยู่เฉพาะหน้าแล้ว ทำอย่างไรการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะพึงมีได้ เขาบวชแล้วอย่างนั้นทำลาภสักการะและความสรรเสริญให้เกิดขึ้น เพราะลาภสักการะและความสรรเสริญนั้นเขาจึงไม่ปลื้มใจและมีความรู้สึกยังไม่สมหวัง เพราะลาภสักการะและความสรรเสริญนั้นเขาจึงไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่น เพราะลาภสักการะและความสรรเสริญนั้นเขาจึงไม่มัวเมาไม่ลืมตัวและไม่ประมาท เมื่อไม่ประมาทย่อมทำความสมบูรณ์แห่งศีลให้สำเร็จ เพราะความสมบูรณ์แห่งศีลนั้นเขาจึงปลื้มใจแต่มีความรู้สึกยังไม่สมหวังเพราะความสมบูรณ์แห่งศีลนั้นเขาจึงไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่น เพราะความสมบูรณ์แห่งศีลนั้นเขาจึงไม่มัวเมาไม่ลืมตัวและไม่ประมาท เมื่อไม่ประมาทย่อมทำความสมบูรณ์แห่งสมาธิให้สำเร็จ เพราะความสมบูรณ์แห่งสมาธินั้นเขาจึงปลื้มใจและมีความรู้สึกสมหวัง เพราะความสมบูรณ์แห่งสมาธินั้นเขาจึงยกตนข่มผู้อื่นว่า เรามีจิตตั้งมั่นมีจิตมีอารมณ์แน่วแน่ ส่วนภิกษุนอกนี้มีจิตไม่ตั้งมั่นมีจิตแปรผัน เพราะความสมบูรณ์แห่งสมาธินั้นเขาจึงมัวเมาลืมตัวและประมาท เมื่อประมาทย่อมอยู่เป็นทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนี้ตถาคตเรียกว่าผู้ยึดเอาเปลือกแห่งพรหมจรรย์และถึงความพอใจด้วยเปลือกแห่งพรหมจรรย์นั้น กระพี้แห่งพรหมจรรย์ ภิกษุทั้งหลาย กุลบุตรบางคนในโลกนี้มีศรัทธาออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตด้วยคิดว่า เราเป็นผู้ถูกชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกข์โทมนัสและอุปายาสครอบงำแล้ว ถูกความทุกข์ครอบงำมีความทุกข์อยู่เฉพาะหน้าแล้ว ทำอย่างไรการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะพึงมีได้ เขาบวชแล้วอย่างนั้นทำลาภสักการะและความสรรเสริญให้เกิดขึ้น เพราะลาภสักการะและความสรรเสริญนั้นเขาจึงไม่ปลื้มใจและมีความรู้สึกยังไม่สมหวัง เพราะลาภสักการะและความสรรเสริญนั้นเขาจึงไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่น เพราะลาภสักการะและความสรรเสริญนั้นเขาจึงไม่มัวเมาไม่ลืมตัวและไม่ประมาท เมื่อไม่ประมาทย่อมทำความสมบูรณ์แห่งศีลให้สำเร็จ เพราะความสมบูรณ์แห่งศีลนั้นเขาจึงปลื้มใจแต่มีความรู้สึกยังไม่สมหวัง เพราะความสมบูรณ์แห่งศีลนั้นเขาจึงไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่น เพราะความสมบูรณ์แห่งศีลนั้นเขาจึงไม่มัวเมาไม่ลืมตัวและไม่ประมาท เมื่อไม่ประมาทย่อมทำความสมบูรณ์แห่งสมาธิให้สำเร็จ เพราะความสมบูรณ์แห่งสมาธินั้นเขาจึงปลื้มใจแต่มีความรู้สึกยังไม่สมหวัง เพราะความสมบูรณ์แห่งสมาธินั้นเขาจึงไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่น เพราะความสมบูรณ์แห่งสมาธินั้นเขาจึงไม่มัวเมาไม่ลืมตัวและไม่ประมาท เมื่อไม่ประมาทย่อมทำญาณทัศนะให้สำเร็จ เพราะญาณทัศนะนั้นเขาจึงปลื้มใจและมีความรู้สึกสมหวัง เพราะญาณทัศนะนั้นเขาจึงยกตนข่มผู้อื่นว่า เรารู้เราเห็นอยู่ ส่วนภิกษุอื่นนอกนี้ไม่รู้ไม่เห็นอยู่ เพราะญาณทัศนะนั้นเขาจึงมัวเมาลืมตัวและประมาท เมื่อประมาทย่อมอยู่เป็นทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย บุรุษผู้ต้องการแก่นไม้เที่ยวเสาะแสวงหาแก่นไม้อยู่ เมื่อมีต้นไม้ใหญ่ซึ่งมีแก่นยืนต้นอยู่ กลับมองข้ามแก่นไม้ไป เข้าใจกระพี้ว่าแก่นไม้ จึงถากนำไป บุรุษผู้มีตาดีเห็นเขาแล้วจะพึงกล่าวอย่างนี้ว่า ท่านผู้นี้ไม่รู้จักแก่นไม้กระพี้เปลือกสะเก็ดกิ่งและใบ แท้จริงท่านผู้นี้ต้องการแก่นไม้เที่ยวเสาะแสวงหาแก่นไม้อยู่ เมื่อมีต้นไม้ใหญ่ซึ่งมีแก่นยืนต้นอยู่ กลับมองข้ามแก่นไปเข้าใจกระพี้ว่าแก่นไม้จึงถากนำไป และกิจที่เขาจะต้องใช้แก่นไม้ทำจักไม่สำเร็จประโยชน์แก่เขาแม้ฉันใด กุลบุตรบางคนในโลกนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน มีศรัทธาออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตด้วยคิดว่า เราเป็นผู้ถูกชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกข์โทมนัสอุปายาสครอบงำแล้วถูกความทุกข์ครอบงำมีความทุกข์อยู่เฉพาะหน้าแล้ว ทำอย่างไรการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะพึงมีได้ เขาบวชแล้วอย่างนั้นทำลาภสักการะและความสรรเสริญให้เกิดขึ้น เพราะลาภสักการะและความสรรเสริญนั้นเขาจึงไม่ปลื้มใจและมีความรู้สึกยังไม่สมหวัง เพราะลาภสักการะและความสรรเสริญนั้นเขาจึงไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่น เพราะลาภสักการะและความสรรเสริญนั้นเขาจึงไม่มัวเมาไม่ลืมตัวและไม่ประมาท เมื่อไม่ประมาทย่อมทำความสมบูรณ์แห่งศีลให้สำเร็จ เพราะความสมบูรณ์แห่งศีลนั้นเขาจึงปลื้มใจแต่มีความรู้สึกยังไม่สมหวัง เพราะความสมบูรณ์แห่งศีลนั้นเขาจึงไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่น เพราะความสมบูรณ์แห่งศีลนั้นเขาจึงไม่มัวเมาไม่ลืมตัวและไม่ประมาท เมื่อไม่ประมาทแล้วย่อมทำความสมบูรณ์แห่งสมาธิให้สำเร็จ เพราะความสมบูรณ์แห่งสมาธินั้นเขาจึงปลื้มใจแต่มีความรู้สึกยังไม่สมหวัง เพราะความสมบูรณ์แห่งสมาธินั้นเขาจึงไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่น เพราะความสมบูรณ์แห่งสมาธินั้นเขาจึงไม่มัวเมาไม่ลืมตัวและไม่ประมาท เมื่อไม่ประมาทย่อมทำญาณทัศนะให้สำเร็จ เพราะญาณทัศนะนั้นเขาจึงปลื้มใจและมีความรู้สึกสมหวัง เพราะญาณทัศนะนั้นเขาจึงยกตนข่มผู้อื่นว่า เรารู้เราเห็นอยู่ส่วนภิกษุอื่นนอกนี้ไม่รู้ไม่เห็นอยู่ เพราะญาณทัศนะนั้นเขาจึงมัวเมาลืมตัวและประมาท เมื่อประมาทย่อมอยู่เป็นทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนี้ตถาคตเรียกว่า ผู้ยึดเอากระพี้แห่งพรหมจรรย์และถึงความพอใจด้วยกระพี้แห่งพรหมจรรย์นั้น แก่นแห่งพรหมจรรย์ ภิกษุทั้งหลาย กุลบุตรบางคนในโลกนี้มีศรัทธาออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตด้วยคิดว่า เราเป็นผู้ถูกชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกโทมนัสและอุปายาสครอบงำแล้ว ถูกความทุกข์ครอบงำ มีความทุกข์อยู่เฉพาะหน้าแล้ว ทำอย่างไรการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะพึงมีได้ เขาบวชแล้วอย่างนั้นทำลาภสักการะและความสรรเสริญให้เกิดขึ้น เพราะลาภสักการะและความสรรเสริญนั้นเขาจึงไม่ปลื้มใจและมีความรู้สึกยังไม่สมหวัง เพราะลาภสักการะและความสรรเสริญนั้นเขาจึงไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่น เพราะลาภสักการะและความสรรเสริญนั้นเขาจึงไม่มัวเมาไม่ลืมตัวและไม่ประมาท เมื่อไม่ประมาทย่อมทำความสมบูรณ์แห่งศีลให้สำเร็จ เพราะความสมบูรณ์แห่งศีลนั้นเขาจึงปลื้มใจแต่มีความรู้สึกยังไม่สมหวัง เพราะความสมบูรณ์แห่งศีลนั้นเขาจึงไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่น เพราะความสมบูรณ์แห่งศีลนั้นเขาจึงไม่มัวเมาไม่ลืมตัวและไม่ประมาท เมื่อไม่ประมาทย่อมทำความสมบูรณ์แห่งสมาธิให้สำเร็จ เพราะความสมบูรณ์แห่งสมาธินั้นเขาจึงปลื้มใจ แต่มีความรู้สึกยังไม่สมหวัง เพราะความสมบูรณ์แห่งสมาธินั้นเขาจึงไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่น เพราะความสมบูรณ์แห่งสมาธินั้นเขาจึงไม่มัวเมาไม่ลืมตัวและไม่ประมาท เมื่อไม่ประมาทย่อมทำญาณทัศนะให้สำเร็จ เพราะญาณทัศนะนั้นเขาจึงปลื้มใจ แต่มีความรู้สึกยังไม่สมหวัง เพราะญาณทัศนะนั้นเขาจึงไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่น เพราะญาณทัศนะนั้นเขาจึงไม่มัวเมาไม่ลืมตัวและไม่ประมาท เมื่อไม่ประมาทย่อมทำอสมยวิโมกข์ให้สำเร็จ เป็นไปไม่ได้เลยที่ภิกษุนั้นจะพึงเสื่อมจากอสมยวิมุตตินั้น ภิกษุทั้งหลาย บุรุษผู้ต้องการแก่นไม้เที่ยวเสาะแสวงหาแก่นไม้อยู่เมื่อมีต้นไม้ใหญ่ซึ่งมีแก่นยืนต้นอยู่ รู้แก่นไม้ว่าแก่นไม้จึงตัดนำไป บุรุษผู้มีตาดีเห็นเขาแล้วจะพึงกล่าวอย่างนี้ว่า ท่านผู้นี้รู้จักแก่นไม้กระพี้เปลือกสะเก็ดกิ่งและใบ แท้จริงท่านผู้นี้ต้องการแก่นไม้เที่ยวเสาะแสวงหาแก่นไม้อยู่ เมื่อมีต้นไม้ใหญ่ซึ่งมีแก่นยืนต้นอยู่รู้แก่นไม้ว่าแก่นไม้จึงตัดนำไป และกิจที่เขาจะต้องใช้แก่นไม้ทำจักสำเร็จประโยชน์แก่เขา แม้ฉันใด กุลบุตรบางคนในโลกนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน มีศรัทธาออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตด้วยคิดว่า เราเป็นผู้ถูกชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกข์โทมนัสและอุปายาสครอบงำแล้วถูกความทุกข์ครอบงำมีความทุกข์อยู่เฉพาะหน้าแล้ว ทำอย่างไรการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะพึงมีได้ เขาบวชแล้วอย่างนั้นทำลาภสักการะและความสรรเสริญให้เกิดขึ้น เพราะลาภสักการะและความสรรเสริญนั้นเขาจึงไม่ปลื้มใจและมีความรู้สึกยังไม่สมหวัง เพราะลาภสักการะและความสรรเสริญนั้นเขาจึงไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่น เพราะลาภสักการะและความสรรเสริญนั้นเขาจึงไม่มัวเมาไม่ลืมตัวและไม่ประมาท เมื่อไม่ประมาทย่อมทำความสมบูรณ์แห่งศีลให้สำเร็จ เพราะความสมบูรณ์แห่งศีลนั้นเขาจึงปลื้มใจแต่มีความรู้สึกยังไม่สมหวัง เพราะความสมบูรณ์แห่งศีลนั้นเขาจึงไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่น เพราะความสมบูรณ์แห่งศีลนั้นเขาจึงไม่มัวเมาไม่ลืมตัวและไม่ประมาท เมื่อไม่ประมาทย่อมทำความสมบูรณ์แห่งสมาธิให้สำเร็จ เพราะความสมบูรณ์แห่งสมาธินั้นเขาจึงปลื้มใจแต่มีความรู้สึกยังไม่สมหวัง เพราะความสมบูรณ์แห่งสมาธินั้นเขาจึงไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่น เพราะความสมบูรณ์แห่งสมาธินั้น เขาจึงไม่มัวเมาไม่ลืมตัวและไม่ประมาท เมื่อไม่ประมาทย่อมทำญาณทัศนะให้สำเร็จ เพราะญาณทัศนะนั้นเขาจึงปลื้มใจแต่มีความรู้สึกยังไม่สมหวัง เพราะญาณทัศนะนั้นเขาจึงไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่น เพราะญาณทัศนะนั้นเขาจึงไม่มัวเมาไม่ลืมตัวและไม่ประมาท เมื่อไม่ประมาทย่อมทำอสมยวิโมกข์ให้สำเร็จ เป็นไปไม่ได้เลยที่ภิกษุนั้นจะพึงเสื่อมจากอสมยวิมุตตินั้น ภิกษุทั้งหลายดังพรรณนามาชนี้พรหมจรรย์นี้จึงมิใช่มีลาภสักการะและความสรรเสริญเป็นอานิสงส์ผลที่มุ่งหมาย มิใช่มีความสมบูรณ์แห่งศีลเป็นอานิสงส์ มิใช่มีความสมบูรณ์แห่งสมาธิเป็นอานิสงส์ มิใช่มีญาณทัศนะเป็นอานิสงส์ แต่พรหมจรรย์นี้มีเจโตวิมุตติอันไม่กำเริบเป็นเป้าหมายเป็นแก่นเป็นที่สุด พระผู้มีพระภาคได้ตรัสภาษิตนี้แล้วภิกษุเหล่านั้นมีใจยินดีต่างชื่นชมพระภาษิตของพระผู้มีพระภาค ดังนี้แล มหาสาโรปมะสูตรที่9จบ